ราคาน้ำมันและดีเซลวันนี้มีการปรับเปลี่ยนแล้ว ติดตามรายละเอียดด้วยกันวันนี้ 21 พฤศจิกายน 2568 ในบริษัทบางจากจำกัดมหาชนต่อ ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 ลิตรละ 31.85 บาท และแก๊สโซฮอล์ 91 ลิตรละ 31.48 บาท ซึ่งเป็นราคาที่มีการปรับเพิ่มขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือราคาดีเซล B7 ลดลงเป็น 30.94 บาทลิตรและหรือลดลง 0.50 บาท ขณะที่ดีเซลพรีเมียมยังคงมีราคาเดิมอยู่ที่ 45.64 บาทลิตรละ แต่ทำไมราคาดีเซล B7 ถึงลดลง อาจมีหลายสาเหตุ อาจเป็นการปรับตามสภาวะตลาด หรือการเปลี่ยนแปลงในการผลิต ซึ่งเป็นประเด็นน่าสนใจสำหรับผู้บริโภค สรุปราคาน้ำมันและดีเซลวันนี้ ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทลิตร ไฮดีเซล S 30.94 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 SEVO 31.48 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 SEVO 31.85 บาทลิตร ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 49.54 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 SEVO 27.59 บาทลิตร หมายเหตุ ราคาอ้างอิงจากบริษัทบางจากจำกัดมหาชน ต่อแต่ควรตรวจสอบราคาที่สถานีเติมน้ำมันอีกครั้ง เพราะอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทั้งนี้ราคาข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่กรุงเทพมหานคร และราคาจะมีผลใช้ตั้งแต่เวลา 5 โมงเช้าของวันถัดไป คุณคิดว่าราคาน้ำมันและดีเซลวันนี้เป็นราคาที่เหมาะสมหรือไม่ มีความเห็นอย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง